สวัสดีค่ะ นิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับความที่เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ เหมาะกับการเป็นผู้นำที่มีความมั่นคง มีความหนักแน่นนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือหรือว่าปกป้องนะคะ ลูกน้องบริวาร ด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะเรื่องของการทำงานนะคะ ใครที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่ เล็กถึงใหญ่นะคะ ก็จะมีการเติบโตหรือว่ามีความก้าวหน้า เป็นสัปดาห์ที่ต้องสานสัมพันธ์นะคะ กับลูกค้า หรือแม้กระทั่งกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็โดดเด่น เรื่องของการทูต การท่องเที่ยว การติดต่อเจรจาเพื่อการลงทุนต่างๆ หรือว่าการที่ต้องเจรจาต่อรองนะคะ เป็นสัปดาห์ที่โดดเด่นสำหรับชาวเมษคุณเองก็จะเป็นคนที่สำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้องค์กรหรือว่าธุรกิจร้านค้าสิ่งที่คุณทำอยู่เดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะต้องบริหารให้ดีนะคะ เป็นช่วงที่ต้องพยายาม รู้จักคนเยอะก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายด้วยความจำเป็นหรือว่าเรื่องของสังคมนะคะ เป็นการดูแลเพื่อให้เกิดผลในภายภาคหน้านะคะ เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับความดันโรคหัวใจ หรืออาการเรื้อรังโรคประจำตัวบางอย่างนะคะ ก็อย่าให้หักโหมงานหนักเกินไปนะคะ พยายามพักผ่อนดูแลสุขภาพด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เด่นกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือแม้กระทั่งคนที่มีอายุอ่อนกว่าแก่กว่า ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลกท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ถ้าคู่ที่มีอายุห่างกันก็จะมีความราบรื่นนะคะ มองตาก็รู้ใจ หรือท่านที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นชาวต่างชาตินะคะ สัปดาห์นี้ก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ ความรักก็จะราบรื่นแฮปปี้ดีนะคะ บางคู่นะคะก็จะได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีการพบญาตินะคะ ท่านที่มีอายุก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ